สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC แฟนคลับช่องสบายสบาย Channel ครับ สวัสดี FC อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ FC พ่อเอกแม่หน่อยครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ ใส่เบ็ดกับลุงไส้อีกแล้วครับ วันนี้มากับลุงชัยกับเจ้าโด มื้อนี้เจ้าโดมาเองเลยมื้อนี้ โดโด
ค่ำแล้ว
เรือทองขาวก็มาครับ
6 โมง 23 หนาวเลย
ทองขาวก็มามื้อนี้ วันนี้เขารอริมทางแล้วลุงไส้เนาะ เขาหน้าจักหน่อย
นี่แต่เสียง
หมานบ่เนาะเบ็ดพ่อแซมมื้อนี้ สนับสนุนเบ็ดโดยพ่อแซมบ้านตะโกน 20 หลัง สนับสนุนเนี่ย <laughs> โอ้ เป็นตาบุญไหวนะ โอ้ FC หลายแห้งมื้อนี้
บ่ว่านฟังนี่ติดอยู่บ่อะ มื้อเช้านี่นะ ตอนเนี้ยมืด
ไอ้มื้อนั้น ไอ้มื้อวานเขาใส่หยังนะหม่องนี้ ไอ้แมงจีซ้อนบ่ แมงจีซ้อนหลุดบ่ หรือว่ามันกินอยู่
กินตอดๆ
บรรยากาศครับ ยามแลงอาทิตย์ มันสิหมานบ่ เนาะ ถ้าได้ใส่ปลาคอโดดขึ้นมาเทิงถนนก่อนนะ ตอนนี้กำลังทยอยใส่อยู่ครับ บรรยากาศบ้านหอบฝันยามแลงครับ ข้างหน้าป่าเขาครับ ลุงใส่เป็นใส่เบ็ด ปลากำลังมีไซงามๆครับ อย่าลืมนะครับ FC ใดที่ยังไม่ทันได้สั่งบัตรชมหมอลำวันที่ 30 ตุลายังสั่งได้อยู่ครับที่เพจ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ทักเข้าไปได้เลยครับ ยังสั่งได้ไปเรื่อยๆครับ แอดมินรอตอบอยู่ด้วยครับเด้อ โอ้โห
เส้นทางของเรา
มานี่จะลงคันแท้มองนี่
ลองไปเสียบเป็นมอง
เจ็บมองไหน
นี่ เป็นมองเก้าขาวมันยาง
เดี๋ยวเราลุงให้พี่ไส้เป็นไส้ให้เดี๋ยวเราเอาไปปัก คุณอยากเอาไปปักมอหัน มื้อนี้บ่มีลมบ่มีหยังเนาะ มันหมานเด้อมื้อนี้ ผู้ไปเฮ็ดงานไกลงานไกลเนาะ ไปแต่คิดฮอดบ้านบ่เนาะเนาะ <laughs> ผู้ไปหาอยู่หากินเนาะ คิดฮอดสมัยเด็กน้อยอะนะ เลิกเรียนมาก็ขุดขี้กระเดือนเนาะ ลงปักเบ็ดตามไฮ่ตามนาเนาะ ใส่มอง ใส่ไส้ ใส่ลอก มาซุมื้อนี้มันก็ยังว่าแหละเนาะ โลกมันเปลี่ยนไปหลาย มันก็มีบางหม่องยังวัฒนธรรมยังคือเก่า บางหม่องก็เปลี่ยนแปลง นี่แหละครับวิถีอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินครับ ใส่เบ็ด ยามมื้อแลง ก็แล้วแต่ดวงแต่ว่าสิหมานบ่หมานครับ ใส่บ่ได้ก็มีเนาะบางมื้อเนาะพี่ไส้เนาะ
บ่ได้ก็มี
มีบ่ได้ก็มี เมื่อวานนี้ยามอยู่3เที่ยว4เที่ยว ได้อยู่2เที่ยวครับ ยาม บรรยากาศ มาได้บ่ล่ะ
เที่ยงหาไปงัวบ่
ที่แม่นตัว
ไม่เขา
<laughs>
ไม่เขา
บรรยากาศยามแลง เงียบดีเนาะน่าอยู่นี่
กินเจ็ดบ่ล่ะ